คณะกรรมการบริหารภาคมวลสมาชิกไลออนผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ในระยะเวลาที่ผ่านมาสโมสรไลออนบางขุนเทียนมีกิจกรรมมากมายอย่างที่พวกเราได้เห็นอยู่แล้ว นั่นคือ ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้น แต่เรื่องราวต่างๆก่อนที่จะเห็นความสำเร็จเห็นความภาคภูมิใจเห็นความประทับใจ ทุกคนเป็นผู้ทำงานผู้คนคงจะได้สัมผัสในสิ่งนั้นดี สิ่งนี้ครับ มันแลกมาด้วยกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์ หยาดเหงื่อแรงกาย น้ำตา แห่งความปิติ ในการที่เราได้ทำกิจกรรมบริการ เนี่ยครับเป็นสิ่งที่จะตอบแทนให้กับเราได้ในวันนี้ครับว่าในระยะเวลาปีหนึ่งที่ผ่านมา 156 วันที่เธอได้ขึ้นไปเป็น นายกสโมสรอย่างเป็นทางการและจนถึงวันนี้ครับเธอได้ทำกิจกรรมอย่างมากมาย และกิจกรรมนั้นยังทรงคุณค่าต่อไปก็คือตำนานในไลออน ในนี้นะฮะบอกถึงประเพณี ที่ดีที่เราควรจะทำ สิ่งแรกเลยก็คือค่านิยม นิสัย ความเชื่อ และหลังจากนั้นก็คือประเพณี นี่แหละครับไลออนเรามีเพียงเท่านี้เอง สิ่งที่เราเชื่อว่าเราให้โอกาสของผู้อื่น และผู้อื่นจะได้ดีและหลังจากนั้นโลกและสังคมจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขขออนุญาตมอบเสียงตบมือให้กับนายกไลออนดาวรัตน์ประทีปทัศน์ด้วยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบไปแล้ว เพียงแต่ว่าตำนานที่เธอสร้างกำลังเป็นวัฒนธรรมที่ดีส่งมอบให้กับไลออนประภพประพังกัญจนะต่อไปขอขอบคุณมากครับ